โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปั๊มบาดาลโซล่าเซลล์ยี่ห้อ Lebento นะครับผมเป็นสเปคบ่อ สาม หรือว่าตัวผอมนะครับ ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผม เป็นสเปค เจ็ด คิว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาเริ่มที่ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์กันเลยนะครับผมก็เป็นตัวผอมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวแพ็กเกจของเขานะครับ ถ้าเป็นตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวกล่อง control จะอยู่ในชุดปั๊มบาดาลด้วยนะครับ จะเป็นกล่องแพ็คลังไม้ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ตัวกล่องก็จะอยู่ด้วยกัน จะอยู่ด้วยกันนะครับ ตัวกล่องนะครับ เนาะผมรีวิวกล่องไปแล้วคร่าวๆนะครับ ก่อนหน้านั้นคลิปที่แล้วเนาะก็ นี่นะครับแพ็กเกจใหม่นะครับ จะเป็นสีขาวแล้วนะครับ เนาะตัวผอมสำหรับตัวผอม ยี่ห้อ Lebento ตัวผอมนะครับ จะเป็นแพ็กเกจกล่องสีขาวนะครับ สเปคกล่อง control ของตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็ นี่นะครับจะเป็นตัว ขนาด power นะครับ เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะครับ current input นะครับก็ แปด แอมป์นะครับผมจริงๆใช้แผงได้นะครับ แนะนำไม่เกิน สิบเอ็ด แอมป์นะครับ พวกตระกูลไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ส่วน voltage นะครับก็คือ หกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ โวลต์หรือว่าใช้ สามถึงสี่ แผงนั่นเองนะครับ ไม่มีทางเกินนะครับผม ในส่วนของ สี่ แผงก็ต้องดู วี โอ ซี ด้วยเนาะว่าเกินหรือเปล่า นี่เราก็จะมีบอกสเปคเนาะโซลาร์พาเนลสามร้อยถึงสามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ สี่ พี ซี เอส นะครับ นี่แต่ถ้าเป็น สามร้อยแปดสิบ จนถึง สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ใช้ สาม พี ซี เอส ก็พอนะครับผม เนาะ ประมาณนี้นะครับนะโอเค ตรงนี้ ผมขออนุญาตเก็บนะครับ ตัวปั๊มนะครับ ก็เป็นปั๊มที่ใส่ท่อ สาม นิ้วขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นบ่อ สี่ นิ้วขึ้นไปนะครับ ใส่ได้นะครับ ก็คือท่อ สาม นิ้วนั่นเอง ใส่ท่อ สาม นิ้วขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเป็นบ่อบาดาล ที่เราเจาะกันเขาจะเรียกบ่อสี่นะครับ บ่อสี่เนาะก็ใส่ใส่บ่อสี่ได้นะครับ อ่าโอเค ก็ตัวนี้เป็นสเปคอ่าเดี๋ยวสเปคนะผมจะอ่านสเปคให้ดูนะครับผมก็จะเป็น อ่าแน่นอนครับ สาม แอล บี นะครับ สาม ก็คือตัวบ่อนะครับ บ่อสามนะครับ ก็คือท่อ สาม ท่อ พี วี ซี ขนาด สาม นิ้ว ตัวนี้สามารถหย่อนลงได้นะครับ อ่า แอล บี นะครับ Lebento นะครับ เจ็ดจุดศูนย์ ก็คือ เจ็ด คิว สามารถผลิตน้ำได้สูงสุด เจ็ดพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ลึกสูงสุด ห้าสิบ เมตรนะครับ แรงดันมอเตอร์อยู่ที่ เก้าสิบหก โวลต์นะครับ ตัวนี้ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับผม ตัวนี้ outlet นะครับ เป็นนิ้วครึ่งนะ แต่ว่า โรงงานล็อตนี้โรงงานติดสติกเกอร์มาเป็น หนึ่ง นิ้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นนิ้วครึ่งนะครับ อาจจะติดสติกเกอร์ผิดมานะครับ โอเค รอบสูงสุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับ ก็มีมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด นะครับ กันน้ำเนาะ มาตรฐานสูงสุดเลยนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นสเปคเก้าใบพัดนะครับ อ่า คร่าวๆครับเรื่องของความความยาวเนาะ ความยาวของตัวปั๊มตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ เอ่อแปดสิบ เซนนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งความยาวนี้ไม่ไม่มีผลเนาะ แต่จะมีผลในส่วนของตัว diameter นะครับ ก็คือความกว้างของเขานะครับ นี่เดี๋ยวผมจะวัดให้นะรวมที่ครอบสายนะ สามนิ้วครึ่งหุนนะครับสามนิ้วนิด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 ๆก็คือลงลงสามารถถอดลงอ่าสอดลงท่อสามนิ้วได้นะครับหรือว่าลงบ่อสี่ได้ที่เป็นบ่อสี่ข้างบนนะครับข้างล่างจะเป็นประมาณสามกว่าๆน้องก็สามารถลงได้นะครับเนี่ยข้อแนะนำเสริมนะสำหรับเจ้าตัวเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งไปนะครับผมแนะนำนะไม่เกินสามสิบเมตรนะครับก็ใช้เป็นท่อนิ้วครึ่งไปเลยนะครับแต่ถ้าหย่อนถึงสี่สิบ ถึงห้าสิบนะครับก็ผมแนะนำให้ลดท่อนะครับเราปรับที่ตัว outlet ของตัวปั๊มเอาได้เลยนะครับให้เป็นสักนิ้วนิ้วสอง หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับจะเหมาะนะครับผมโอเค ต่อมานะครับจะเป็นรุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับหรือว่า หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ เป็นตัวผอมเหมือนกันนะครับตัวกล่องเหมือนกันนะครับเป็นกล่องสีขาวนะครับ นี่ ตัวสีขาวนะครับอ่า เหมือนกันเลยตัวนี้สเปคเขานะครับจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับหรือว่า หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับแปดแอมป์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าโวลเทจเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็น เก้าสิบถึงสามร้อยสี่สิบ โวลต์ นะครับผมก็ใช้นะครับสามร้อยถึงสามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ห้าแผงนะครับแต่ถ้าเป็นตระกูลอ่าสี่ร้อย วัตต์สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ใช้สี่แผงก็ได้นะครับผมอ่าต่อมานะครับ ตัวปั๊มของเรานะครับ นี่ ผมจะพูดถึงสเปคด้วยนะครับแล้วก็ระยะที่เหมาะสมนะครับ อ่าเจ็ดคิวเหมือนกันนะครับทั้งสามขนาดเลยเจ็ดคิวเหมือนกันนะหนึ่งแรงแรงครึ่งนะครับสองแรงเหมือนกันแต่ทำไมมันต่างกันตรงไหนนะครับทั้งๆที่เจ็ดคิวเหมือนกันเนาะอ่ะ ก็ตัวปั๊มนี่จะสูงกว่าจะใหญ่กว่าจะยาวกว่านะครับตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ สาม แอล บี เจ็ดจุดศูนย์ แต่ว่าที่เขาเหนือกว่าตัวหนึ่งแรงนะครับแน่นอนครับก็จะเป็นเรื่องของ head นะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับ head เจ็ดสิบเลยนะครับแรงดันมอเตอร์ใหญ่กว่านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่โวลต์นะครับ อ่า outlet นิ้วครึ่งนะก็สติกเกอร์ผิดนะครับโอเคอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ outlet นิ้วครึ่งนะครับ อ่าแล้วก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลยพวกรอบพวกอ่ามาตรฐานต่างๆนะครับผมแล้วก็มีสเปค ระยะหย่อนแล้วก็สเปคน้ำนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสิบสองใบพัดนะครับผมเนาะอ่า เทียบกันเลยนะครับมอเตอร์จะใหญ่กว่า ความยาวนี่จะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรได้นะ หนึ่งเมตร diameter เท่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับนี่ นี่สามนิ้ว ครึ่งหุนเนาะ ก็ลงบ่อสี่ได้นะครับบ่อสี่ข้างบนบ่อสี่นะครับข้างล่างก็จะเล็กกว่าสี่นะครับลงได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเหมาะตั้งแต่ระยะ สามสิบเมตรขึ้นไปนะครับจะเหนือกว่าหนึ่งแรงนะครับ นะถ้าถ้าหย่อนถ้าอยากได้น้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วมีการหย่อนที่ระยะสามสิบขึ้นไปนะครับเราก็สามารถอัพจากตัวเจ็ดร้อยสิบวัตต์เป็นตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ได้นะครับผมตัวนี้นะครับถึงห้าสิบเมตรก็ใช้นิ้วครึ่งได้แต่ถ้าเริ่มถึงระยะหกสิบ เจ็ดสิบผมแนะนำลดเหลือสักนิ้วสองนะครับผม หก สี่ ยี่สิบสี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเราหย่อนหกสิบ หกสิบใช้ท่อนิ้วสองนี้ได้น้ำแค่ ส องจุดสี่ คิว เองนะครับแต่ถ้าน้ำน้อยก็ไม่ต้องลดท่อนะครับแต่ถ้าอยากได้น้ำเยอะระยะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ก็ลดท่อเหลือนิ้วสองนะครับผมตัวเจ้าพันร้อยนะครับโอเคเดี๋ยววางคู่กันเลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับหรือว่าสองแรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับแพ็กเกจของเขาก็ตัวปั๊มจะแยกออกนะครับ จะไม่ใช่เป็นแพ็กเกจรวมแล้วนะก็จะปั๊มก็จะแยกเป็นกล่องหนึ่งนะครับแล้วก็กล่อง control นะครับก็จะแยกเป็นอีกกล่องหนึ่งนะครับจะเป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยม เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับโอเคผมแกะกล่องให้ดูนะครับคร่าวๆก็ รูปแบบดีไซน์นะครับ ก็ยังเป็นแบบเดิมนะที่ลูกค้าหรือว่าพี่ๆน้องๆที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่เคยใช้ยี่ห้อ Lebento นะครับ ใช้อยู่เป็นประจำประจำนะครับนี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินนี่เองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับผมโอเคเดี๋ยว ก็สเปคนะครับก็จะเป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เนาะแล้วก็แปดแอมป์เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้รองรับได้ถึง สี่ร้อยสามสิบ โวลต์นะครับจะเริ่มต้นที่ เก้าสิบถึงสี่ร้อยสามสิบ โวลต์นะครับแผง นะครับสามร้อย สี่ สามร้อยถึงสามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับใช้แปด preset นะครับก็คือแปดแผ่นนะครับจะดีถามว่าใช้น้อยกว่านี้ได้ไหมก็ได้ครับแต่ก็อาจจะเบาหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นแผงตระกูลเอ่อสี่ร้อย วัตต์ครับเราก็ใช้หกแผงได้นะครับผม อ่าสรุปสั้นๆเท่านี้เนาะก็คือง่ายๆใช้ หกถึงแปด แผงนะครับจะดีนะครับสี่ไม่แนะนำนะเพราะว่ามอเตอร์จะอืดนะครับผมแล้วก็อาจจะทำให้มอเตอร์เสียง่ายด้วยนะครับ เนาะถ้าสี่แผงเรามีงบแค่สี่แผงเราก็เอาไปใช้กับเจ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์หรือว่าแรงครึ่งดีกว่านะครับ โอเคกล่องเสร็จแล้วนะครับเรามาดูตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้ เจ็ด คิว เหมือนกันนะครับ เจ็ด คิว เหมือนกันนะ แต่ว่านี่นะครับ ยาวมากนะ ยาวมาก นะครับนะครับยาวประมาณเมตรสิบนะครับผมวัดมาแล้วนะครับแต่เรื่องความยาวไม่มีผลหรอก นะครับมันจะเป็นตัวบอกว่าปั๊มเราเนี่ย ใบพัดเยอะนะครับแล้วก็มอเตอร์ใหญ่มอเตอร์จะใหญ่กว่านะครับ เนาะ อ่าสเปคคร่าวๆนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ สาม แอล บี ก็คือบ่อสามนะครับ เจ็ด คิว เหมือนกันแต่ว่า head เขาได้ถึงหนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับมอเตอร์นะครับแรงดันมอเตอร์หนึ่งร้อยเก้าสิบสองโวลต์นะครับใหญ่กว่านะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับมาตรฐานอื่นเหมือนกันอ่ะตัวนี้สติกเกอร์ถูกนะครับ หนึ่งจุดห้า outlet นะครับนี่นะครับแล้วก็รอบเหมือนกันนะครับแปดร้อยถึงสามพันห้าร้อย รอบนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัว สิบเจ็ด ใบพัดนะครับใบพัดเขาจะเยอะนะครับ สิบเจ็ด ใบพัดนะครับผม อ่าทีนี้ถามว่าตัวนี้ระยะไหนที่เหมาะสมนะครับแน่นอนก็เอ่อผมจะเปรียบเทียบกับ หนึ่งพันร้อย แล้วกันนะ ถ้าระยะ ยี่สิบ เนี่ยยังยังยังสูสีอยู่นะครับ ก็จะเด่นกว่า หนึ่งพันร้อย ในระยะ สี่สิบ เมตรขึ้นไปนะครับ สี่สิบ เมตร สี่สิบ เมตรขึ้นไปใช้ตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ จะได้น้ำเยอะกว่าตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับแต่ถ้าหย่อนมากต่ำกว่านั้นแล้วแทบไม่ต่างกันแล้วนะครับใช้ หนึ่งพันร้อย ดีกว่านะแต่ถ้าลูกค้า นำต้องการที่จะหย่อน นะครับระยะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับผมก็ใช้เจ้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ได้เลยนะครับและอยากได้น้ำเยอะพอสมควรนะครับ ก็ระยะที่เหมาะสมนะครับที่การที่จะใช้ท่อนิ้วครึ่งที่ติดมาจากตัวปั๊มนะครับก็ผมแนะนำไม่เกิน ไม่เกินเจ็ดสิบนะครับ เนาะไม่เกินเจ็ดสิบถ้าแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเมตรนี่ผมแนะนำให้ลดท่อนะครับเพื่อเพิ่มเฮดของตัวปั๊มตัวนี้นะครับ โอเคก็อ่ะความกว้าง diameter เนาะอ่าก็เท่ากันนะครับเดี๋ยววัดให้นะครับ อ่าสามนิ้วหนึ่งหุนสามนิ้วครึ่งหุน นะครับ ประมาณนะครับ ลงบ่อสี่ได้นะครับก็คือท่อสามารถลงท่อสามนิ้วได้นะครับก็คือลงบ่อสี่นิ้วขึ้นไปได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นสเปคลึกนะครับก็เหมาะมากๆนะครับที่จะ ใช้งานในบ่อสี่นิ้วแล้วก็ที่มีระยะลึกๆนะครับอย่างเช่นพวกร้อยเมตรนะครับบ่อร้อยเมตรเนาะ โอเคเบื้องต้นก็ ผมมารีวิวให้ดูนะครับหน้าตานะครับหน้าตาตัวปั๊มหน้าตากล่องนะครับความยาวกล่องเพื่อเทียบกับตัวผมนะครับสเปคที่เหมาะสมนะครับเป็นประมาณไหนเนาะตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Lebento นะครับเป็นแบรนด์เดียวกับค่ายของโจไดนะครับแต่ว่าประกันแค่หนึ่งปีอ่าผมสรุปให้แล้วกันเนาะเรื่องราคานะอ่าก็จะมี เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับได้ปั๊มกับกล่องสองอย่างสามารถให้ทางร้านประกอบสายไฟต่อสายไฟประกอบลงตู้เหล็กให้ได้นะครับผมก็มีบริการหรือรับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ไปด้วยก็ได้ หรือ พี่ๆช่างท่านใดนะครับต้องการที่จะไปติดตั้งนะครับก็ มีราคาพิเศษให้อีกนะครับผม สุดท้ายนี้ผมขอสรุปสั้นๆนะครับ ปั๊มสามขนาดนี้สเปค น้ำสูงสุดเท่ากันก็คือ เจ็ด คิว เจ็ด คิว เจ็ด คิว แต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือเรื่อง head แล้วก็กำลังของเขานะครับหย่อนไม่เกินสี่สิบก็ใช้ตัวหนึ่งแรงได้นะครับหย่อนไม่เกินเจ็ดสิบ นะครับเกินสี่สิบขึ้นไปห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบก็ใช้ตัวแรงครึ่งได้นะครับแต่ถ้าหย่อน ระยะถึงหลักร้อยเมตรก็ใช้เป็นตัวสองแรงนะครับ แต่แต่สุดท้ายนะครับถ้าหย่อนไม่เกินยี่สิบนะครับปั๊มสามตัวนี้ได้น้ำเท่ากันนะพอๆกันเลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราโจทย์เราบ่อตื้นเราก็จัดหนึ่งแรงนะครับแต่ถ้าเราหย่อนไม่เกินสี่สิบแล้วอยากได้น้ำดีหน่อยก็ใช้แรงครึ่งนะครับแต่ถ้าอยากหย่อนลึกๆแน่นอนก็ต้องใช้ ตัวใหญ่ของเราก็คือสองแรงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถปรึกษาทางร้านของเราได้นะครับหรือว่าปรึกษาที่ผมได้นะครับผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางการขายช่องทางไลน์ช่องทางโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับผม ก็วันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับผม โอเคก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ